มาต่อกันที่โครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาโรงเรียนแกนนำการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมครับ พลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาโรงเรียนแกนนำการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเพื่อสร้างขีดความสามารถและศักยภาพของโรงเรียนแกนนำจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสร้างความเข้าใจในการจัดการและบทบาทหน้าที่ของโรงเรียนแกนนำรวมถึงการเป็นแม่ข่ายในการสร้างเครือข่ายโรงเรียน จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดเถนพายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบสำหรับศึกษาดูงานและเรียนรู้ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมได้ประสบความสำเร็จซึ่งจะเห็นได้จากผลสอบ NNET และ ONET ที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นโครงการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อนุมัติโครงการเพื่อให้การดำเนินการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดเป็นผลที่สมบูรณ์ในปีนี้เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านที่ได้พระราชทานการศึกษาทางไกลมาเกือบ 20 ปี โดยคสช.เชื่อว่าโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลจะสามารถช่วยแก้ปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลขาดแคลนครูมีครูไม่ครบจำนวนไม่ครบรายวิชาจนทำให้การเรียนการสอนสมบูรณ์ได้โดยจะเปิดดำเนินการได้เต็มรูปแบบพร้อมกันทั่วประเทศในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 นี้ครับ
ว่า baker เติม s ฉะนั้น they work in a bakery คำถาม
ผมกับคณะได้เดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาเป็น ประธานเปิดสัมมนา โรงเรียนแกนนำ ในโครงการขยายผลการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งเป็น หลักสูตรหนึ่งสำคัญต่อการที่จะขยายผลโครงการดังกล่าวโครงการ ขยายผลนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ อนุมัติเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะขยายผล การสอนทางไกลผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนไกลกังวลที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริไว้เมื่อ 19 ปีที่แล้วได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ทางคสช.ได้เห็นว่า วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่จะช่วยแก้ปัญหาสำคัญของการ ศึกษาก็คือในโรงเรียนขนาดเล็กห่างไกลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนครูครูไม่ครบรายสาขาวิชานะครับ ก็ได้มาพิจารณากันว่าในช่วงนั้นในช่วงที่เข้ามาบริหารประเทศในช่วงแรกๆท่าน หัวหน้าคสช.ได้สั่งการว่าให้ไปพิจารณาดำเนินการเพื่อจะแก้ปัญหาเป็นเรื่องเร่งด่วนสำคัญนะครับ ทางผมซึ่งขณะนั้นเป็น รองหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยาได้รับมอบหมายก็จึงได้ศึกษา ข้อมูลจากทางกระทรวงศึกษาธิการจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ร่วมกับ ทางมูลนิธิไกลกังวลนะครับ ก็ได้ศึกษาข้อมูล จนค่อนข้างจะ สรุปได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ได้ทราบว่าที่สุพรรณบุรีเขตหนึ่งเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ที่ ดำเนินการมาอย่างเข้มแข็ง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมุ่งมั่นมาก ก็มีอีกหลายพื้นที่ แต่ว่าที่นี่จะได้ผลที่สุดก็คือ มีผลการ จัดการเนี่ยได้เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับ มีตัวชี้วัดผลของการสอบ NTONET เนี่ยได้ ระดับสูงกว่าระดับมาตรฐานประเทศนะครับ ก็มาศึกษามาดูจน นำไปรวมกันเขียนเป็นโครงการขึ้นมาและได้รับอนุมัติจาก ที่ประชุมคสช.เมื่อเดือนกรกฎาคม แล้วก็ดำเนินการทางคสช.ได้อนุมัติงบประมาณจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนมากที่จะให้ดำเนินการขยายผลไปทุกโรงเรียนในพื้นที่ ของ สำนักงานการประถมเขตพื้นที่การศึกษาประมาณ 15,000 กว่าโรงเรียนนะครับ ก็คือการสนับสนุนอุปกรณ์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์จาก ที่ผ่านมาที่ยังขาดแคลนอยู่บ้าง แล้วก็ส่วนที่2ก็คือการ อบรม บุคลากรนะครับในหลายๆ หลักสูตรที่จะทำให้สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เหล่านั้นอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยได้ผลโดยสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างมากในเรื่องเร่งด่วนนะครับ ส่วนที่จะตามมาก็คือว่า เราได้พิจารณาแล้วขณะนี้ว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยในห่วงที่ก่อนจะเป็นตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ ทางคสช.ได้พิจารณาว่า คุณภาพการศึกษาเนี่ย ต้องพัฒนาด้วยหลาย ๆ ประการนะครับ พัฒนา คุณภาพครูที่สำคัญก็คือคุณภาพการศึกษาจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้เกิดความทันสมัยนะครับ มันก็มีแนวคิดต่างๆ ที่ได้รับคำแนะนำจากผู้ที่หวังดีปรารถนาดีผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ที่มีข้อมูลต่างๆ ในทางสร้างสรรค์ช่วยเหลือนะครับ ก็ จะออกมาในรูปของการ ทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยการใช้เทคโนโลยีนะครับ เราจะไม่กำหนดไปชัดว่าจะต้องเป็นอะไรอย่างเดียวในสถานที่เหมือนกันหมดนะครับ เพราะอยู่ที่ข้อมูลการสำรวจว่าแต่ละสถานที่มีปัจจัยขาดแคลนในเทคโนโลยีอะไร แล้วก็เหมาะสมอะไรกับบริบทที่เป็นนะครับ อย่างเช่นโรงเรียนในเมือง โรงเรียนที่อยู่ห่างไกลโรงเรียนชนบทโรงเรียนขนาดเล็ก120ลงมาขนาดกลาง120ถึง 1,000 กว่าขนาดใหญ่ใหญ่พิเศษแบบ มีสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะเขานั้นคงจะไม่ใช่ลักษณะของ หาอุปกรณ์เหมือนกันหมดแล้วก็มอบกราดไปทีเดียวแล้วก็มีปัญหาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีปัญหาเป็นผลประโยชน์กันนะครับอันนี้ จะทำอย่างสุจริตโปร่งใสและถูกกำชับนะครับว่าจะต้องทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องเป็นประโยชน์กับการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นคงไม่ได้ระบุออกไปว่าจะเป็น ชื่ออะไรนะครับว่าเป็นอุปกรณ์อะไรแต่ ความมุ่งหมายก็คือเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับ
คือเดิมที่เป็นจะเป็น smart classroom อะไรตรงนี้ก็ไม่ได้เป็น
ก็ออกแนวนี้ถ้าจะ ลงไปแล้วเป็นแนวนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะแบบบอกว่า
ครับ
Smart Classroom ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช่นะครับเพราะว่า แต่ละ โรงเรียนแต่ละพื้นที่แต่ละปัจจัยข้อมูลคิดเนี่ย จะมีความต่างกันอยู่บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยมุ่งที่คุณภาพการศึกษาที่มีเทคโนโลยี สนับสนุนให้และที่สำคัญที่สุดก็คือ บุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะคุณครูเนี่ยจะต้อง เข้าใจ ในการนำเทคโนโลยีนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถาบันต่อโรงเรียนของท่านเองนะครับอันนี้จะมีขั้นตอนต่างๆที่ทำไว้ มั่นใจได้ครับว่าเป็นผลประโยชน์ของชาติที่ส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาอย่างแท้จริงนะครับไม่ต้องห่วง
ไม่